นะครับถ้ามันเป็นในลักษณะกำแพงอย่างนี้ให้ท่านฉีดเข้าไปที่กำแพงและให้น้ำยาโฟมทั้งหมดมันไหลออกมาท่านจะฉีดไปกระแทกจี้เข้าไปในลักษณะอย่างนี้มันจะทำให้โฟมที่ท่านฉีดไปทั้งหมดมันแตกกระจายออกมาพอมันแตกกระจายออกมาเสร็จแล้วไฟก็จะกลับลุกขึ้นมาใหม่เพราะมันปล่อยไอระเหยออกมาได้เพราะฉะนั้นเราต้องฉีดหาวิธีการนะครับทางการฉีดนะครับโดยการฉีดโปรยเหมือนเม็ดฝนเม็ดฝนนะครับฉีดในลักษณะตกย้อยกรณีที่เชื้อเพลิงอยู่ในภาชนะ นะ ครับพรุ่งนี้ท่านจะได้ทำตัวนี้นะครับ จะสังเกตว่ามันจะมีวาล์วอยู่หนึ่งตัว วาล์วตัวนี้ถ้าเดือยมันอยู่สูงในลักษณะอย่างนี้ แสดงว่าวาล์วมันเปิดหรือปิดอยู่
เปิด
เปิด นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เดือยมันลงต่ำแสดงว่าเป็นวาล์วที่อยู่ในลักษณะปิดอยู่จำเอาไว้เสมอนะ อย่าไปจำสับสนนะ จะไม่เหมือนวาล์วก๊อกน้ำเตรียมตัวนำพาสายหนึ่งทางหนึ่งเส้นเข้าที่เกิดเหตุทำ ไปไปเร็วไป ไปส่งต่อเพื่อนแล้วเพื่อนวิ่งกลับมา จะแบกจะอุ้มจะหิ้วจะอะไรก็แล้วแต่ นะครับ เวลาจับพยายามจับใกล้ๆข้อต่อกันเอาไว้นะครับ โอเคเสร็จแล้ววางสายลง เอาข้อต่อไว้ด้านหน้า ต่อมานะครับ เรานำพาสายเข้าที่เกิดเหตุเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นกระบวนการของการ ต่อสายนะครับ เป็นการต่อสาย นะครับ ทางโน้นมา
วิ่ง
ยืนด้านหลังเหมือนเดิม เราจะเริ่มกระบวนการตั้งแต่ส่งข้อต่อให้เพื่อน เสร็จแล้ววิ่งสายพร้อมหัวฉีดไปด้านหน้าอยู่ในท่าเตรียมพร้อม แล้วพอไปถึงที่เกิดเหตุสวมหัวฉีดสวมหัวฉีดเสร็จแล้วส่งสัญญาณมือตามกระบวนการทั้งหมดเลย จนถึงขั้นตอนการเก็บสาย แต่ไม่ต้องเดินทีม เดี๋ยวเดินทีมค่อยมาเดินกันอีกครั้งหนึ่งโอเคนะรับทราบ
ครับ
นะครับ เพราะนั้นนะครับ ในกรณีที่ท่านจะเข้าที่เกิดเหตุ ท่านจะต้องมีหัวฉีดไปด้วยนะครับ แต่ส่งข้อต่อครับ เริ่มตั้งแต่ส่งข้อต่อ แล้วแต่ท่านครับอ้าว โรยจะโรยสายก่อนก็ได้จะไอ้นี่ก่อนก็ได้ ไป ไป ไปวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
เร็วเร็วเอ้ยเอาเร็ว
วิ่งไป ไปไป
เอาเนี่ยเราต้องพบคนกันหน่อยเอา
ไปไป โรยไปด้านหน้านี่โรยไป โรยไป โรยไปยาได้ยัง
อัดเร็วอัดโรยยังไง
ยา ผิดยาผิด
อัดโรยมายังไง
เอาหรือหัวทิศ
เอากลับมา กลับมาส่งสัญญาณเลยครับไปถึงแล้วส่งสัญญาณเลย คนนี้ไม่ต้องไปดิเรามารอรับสัญญาณจากเพื่อนเราอยู่ต้นทาง เร็วจะเปิดได้ไงยังไม่สวมหัวฉีดเลย จับหัวฉีดด้วย
แรงดันเพิ่มแรงดัน
เปิดน้ำเปิดน้ำหัวฉีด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 
เพิ่มแรงดัน
เวลาเราสายขึ้นสายลอดใต้
เพิ่มแรงดัน เพิ่มแรงดันเพิ่มแรงดัน
ลดแรงดันแรงดัน
ปิดน้ำแล้วตาปิดน้ำทำไง
ปิดน้ำแล้วก็ของเรามันปิดที่หัวฉีดได้ก็วางหัวฉีดลง แล้วสั่ง
น้ำปิดน้ำปิดน้ำ
สวมหัวฉีดยังไงพี่อาร์ตสวมหัวฉีดยังไงพี่อาร์ตสวมหัวฉีดผิด
เก็บอุปกรณ์
วิธีการสวมหัวฉีดหน้าที่มันจะหมุนเวียนกันไปเอง
สวย
วางเรียงไว้เหมือนเดิมนะครับ นะถ้าท่านวางได้นะครับถ้าท่านวางได้30เซนติเมตรพอดีเนี่ยแล้วต่อมันจะอยู่ใกล้เคียงกันมันจะง่ายและสะดวกเวลาเราหนึ่งเส้นทั้งหมดเริ่ม ตามกระบวนการเลยครับ นั่นแหละเยี่ยม เหยียบสายไว้เยี่ยมสวยงาม เหยียบไปเหยียบไป ที่หลัง เหยียบจากนั้นระวังล้มนะใช้เท้านี้เหยียบนั่นแหละ โอเค ส่งแล้วต่อ
เปิดน้ำเปิดน้ำ
เปิดน้ำเปิดน้ำเปิดน้ำพี่หนึ่งเปิดน้ำพี่หนึ่งเปิดน้ำยังไง
ลดแรงดันลดแรงดัน ลดแรงดันลดแรงดัน
ลดแรงดัน
วางปืนเลยวางปืนแล้วบอกปิดน้ำ
ลดแรงดันลดแรงดัน ลดแรงดันลดแรงดัน
ปิดน้ำปิดน้ำ เก็บอุปกรณ์เก็บอุปกรณ์
เก็บอุปกรณ์มาเลยครับเก็บมาเลย
เก็บอุปกรณ์